สวัสดีครับวันนี้นะครับทางร้าน mechashop ของเรานะครับ ก็จะมารีวิวนะครับชุด รีโมทนะครับรหัสสินค้าก็จะเป็น WRC นะครับ025 นะครับ ในชุดก็จะมีตัวโมดูลนะครับ เป็น 12 โวลต์นะครับ 12 ช่องนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาโมดูลก็จะประมาณนี้นะครับ มีประกอบด้วยตัวนี้นะครับ ตัวชุด อันนี้เป็นชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ มีทั้งหมด 12 ช่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมดูลตัวรับนะครับ ทั้งหมดก็จะมี 12 ช่องนะครับ ใช้ความถี่ที่ 315 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ใช้ไฟจ่ายเป็น 12 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะฮะ ตัวนี้นะครับ ได้ไปแล้วให้เราแกะฝา cover ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราแกะฝา cover ออกมา มันก็จะมี โมดูลข้างในนะครับ 12 ตัวนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งของ Input นะครับ Input ก็คือ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ มันก็จะบอกชัดเจนนะครับ จะมีนี่ครับฝั่งบวกนะครับ ฝั่งลบนะครับ เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ส่วนช่องนะครับ มันก็จะบอกอยู่นะครับ ฝั่งนี้เป็นช่องที่1นะครับนี่ครับ สังเกตเลข1นะครับ อันนี้ เป็น6นะครับ อันนี้เป็น7นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นช่องที่12นะครับ ทั้งหมดก็12ช่องนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณของตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้นะฮะ โอเคครับ การต่อนะครับก็จะมี ไดแกรมตามนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมา ไล่หน้า contact ให้ดูนะครับ contact มันก็จะมีนะครับ มี A B C นะครับ ทุกช่องนะครับ จะมี A B C หมด ผมก็จะวัดให้ดูก่อนนะครับ ในกรณีที่มันยังไม่ทำงานนะครับ B นี่เป็น common นะครับ ส่วนขา C นี่เป็น NC นะครับ A นี่เป็น NO นะครับ จะวัดให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็น NC นะครับ ถ้าวัดมิเตอร์สายข้างหนึ่งจับที่ขา B นะครับ แล้วก็อีกสายข้างหนึ่งมา วัดที่ขา C นะครับนี่ครับ ถ้าวัดอีกขาหนึ่งก็ยังไม่ดังนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ทุกช่องนะครับ แต่ถ้าเวลามีไฟหรือกดรีโมทนะครับ สถานะมันจะเปลี่ยนมาเป็น NO นะครับ อันนี้คือสถานะปกตินะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะทดสอบกับตัว โหลดนะครับ เป็นมอเตอร์ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ เล็กๆให้ดูก่อนนะครับ ให้เรา จ่ายไฟนะครับ ทดสอบความพร้อมของ ตัวโมดูลนะครับ ว่ามันใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกครับ จ่ายไฟเข้าที่ฝั่งนี้นะครับ มีตัว connector อยู่นะครับ อันนี้เป็นไฟบวก 12 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของตัวฐานรีโมทนะครับ จะเป็น 23 แอมป์นะครับ 12 โวลต์นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรากดอย่างนี้นะครับ มันตอบสนองแสดงว่า ใช้งานได้นะครับ อันนี้ในโรงงานจะแถมมาน่าจะเป็นฟังก์ชันนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ นี่นะครับ สังเกตไฟ LED นะครับ มันจะบอกสถานะว่าทำงานที่ช่องไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดช่องหนึ่งนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ ผมจะมาต่อใช้งานให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อโหลดให้ดูนะครับ จากchannel ที่1นะครับ หรือรีเลย์ตัวที่1นะครับ ช่อง1นะครับ นำให้นำไฟบวกนะครับ จะเป็น 220 โวลต์หรือ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ได้นะครับ นี้ผมจะใช้ 12 โวลต์นะครับ ไฟนะครับมาเข้าที่ common ก็คือขา B นะครับ ขา B อยู่ตรงไหน อยู่ช่องกลางนี้นะครับ ขา B โอเคนะครับ จ่ายไฟเข้าไปนะครับ ส่วนขาออกนะครับ ขาออกผมจะใช้เป็น NO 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 นี้จะเป็น ขา A นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ขาออกก็จะเป็น NO นะครับเพื่อต่อออกจาก ช่อง A นะครับ ช่อง A ก็มาเข้า ขั้ว ของมอเตอร์นะครับ ส่วนอีกขั้วหนึ่งนะครับ ของมอเตอร์ก็จะมาวิ่งมาเข้าไฟลบนะครับ มันก็จะครบวงจรพอดีนะครับ นี่ผมก็จะมาทดสอบการทำงานให้ดูนะครับ โดยกดช่องที่1มอเตอร์ตัวนี้ก็ต้องหมุนนะครับ จะกดให้ดูนะครับ นี่ช่องหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการทำงานกดติดปล่อยดับนะครับ ถ้าผมปล่อยมอเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ นี่นะครับ ทีนึงก็ติดปล่อยก็ดับนะครับ อันนี้เป็นการทำงานแบบ กดติดปล่อยดับนะครับ มันจะมี การทำงานอยู่3แบบนะครับ คืออันนี้คือแบบที่1กดติดปล่อยดับ แล้วก็จะมีแบบที่2คือ กดฝั่งหนึ่งติดกดอีกฝั่งหนึ่งดับ แล้วก็แบบที่3จะเป็น กด ครั้งหนึ่งติดแล้วก็กดครั้งหนึ่งดับนะครับ นี้ผมก็จะมา สอนนะครับการ เซต การใช้งานรีโมทนะครับว่า ต้องการใช้งานในแบบ1แบบ2แบบ3ที่ผมกล่าวไปตะกี้นะครับ อันนี้คือ แบบที่1นะครับ ทีนี้ผมจะมา เซตนะครับให้เป็นแบบที่2นะครับว่าเซตยังไงนะครับ หลักการเซตก็ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตแบบที่2ให้ดูนะครับ แบบที่2นี่คือ กดฝั่งหนึ่งติดนะครับ กดฝั่งหนึ่งดับว่ามันเซตยังไงนะครับ การเซตตรงนี้มันจะอยู่มี3แบบนะครับ แบบที่1อยู่ที่ถ้าเซตเลข3นี่ครับจะเป็นกดติดปล่อยดับ เลข6นี้จะเป็นเหมือนที่ผมบอกครับ กด ฝั่งหนึ่งติดแล้วมากดอีกฝั่งหนึ่งดับนะครับ ก็มีเลข9นะครับ เป็นกด1ทีติดแล้วก็กดอีกทีหนึ่งดับนะครับ นี้ผมจะเซต ตัวที่2ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ การเซตก็ไม่ยากนะครับ จะมีนี่ฮะสังเกตนะครับ จะมี push button หรือสวิตช์ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับสีขาวๆนะครับ ก็จ่ายไฟปกตินะครับ ให้เรากดค้างนะครับ นี่ครับ แล้วปล่อยนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วกดรีโมทย้ำๆอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าอย่างนี้ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อมันได้ฟังก์ชันที่เราต้องการแล้วครับ สังเกตนะครับ ผมจะ test ให้ดูนะครับ คือกดช่องที่1นะครับ มันจะมอเตอร์จะทำงานนะครับแต่มากดตรงข้ามนะครับ คือช่องที่2อันนี้คือมอเตอร์จะหยุดทำงานนะครับ โอเค test กันเลยนะครับ นี่นะครับ กดช่องที่1นะครับ มอเตอร์ทำงานนะครับ กดฝั่งตรงข้ามนะครับ หมายเลข2นะครับ โอเค ดับนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการทำงานในแบบที่2นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มาดูอีก แบบที่3นะครับ ก็เหมือนกันครับ แบบที่3เหมือนเดิมนะครับ แต่ keyword มันอยู่ที่เลข9นะครับ แบบที่3โอเคนะครับ อันนี้คือได้แบบที่3มาแล้วนะครับ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็น กด ทีหนึ่งติดแล้วก็กดอีกทีหนึ่งดับนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ หมายเลข1เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ กด อีกทีมันจะดับนะครับ นี่นะครับ กดทีหนึ่งติด ก็กดทีหนึ่งดับ โอเคนะครับ อันนี้คือแบบที่3นะครับ ถ้าเราต้องการให้กลับมาเป็นแบบกดติดปล่อยดับ มันจะ keyword อยู่เลข3นะครับ นี่นะครับในข้อมูลในเว็บก็จะมีวิธีเซตอยู่นะครับ อันนี้คือ keyword ของมันของในแต่ละแบบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเซตกลับมาค่าเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบกดติดปล่อยดับเหมือนเดิมนะครับ กดติด ปล่อยดับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง สามารถนะครับ นำไปต่อโหลดได้ทั้งหมด 12 ช่องนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าช่องที่1 ช่องที่2 ที่3 เนี้ยเอาไปต่อกับอะไรยังไงนะครับ ก็ สามารถไปทำได้นะครับ อย่างเช่นฝั่งนี้เป็นหลอดไฟทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือฝั่งนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นพวกมอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็ สามารถ control นะครับ ผ่านรีโมทตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับผม โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์นะครับ แก่ ลูกค้าหรือ สายงานอื่นๆนะครับ ที่เข้ามาดูและอยากต้องการนำไปดัดแปลงให้เข้ากับงานของตัวเองนะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อเข้ามา ที่เว็บ mechashop ได้นะครับ ผมก็จะขอจบการรีวิวนะครับ ชุด WRC 025 นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับผม